ใครจะมานินทาด่าว่าต่อหน้าหรือลับหลังเนี่ยอย่าเอาใจดีๆที่มีความสุขของเราไปเสียเวลาเลย เพราะชีวิตของมนุษย์นี่มันสั้นนัก เดี๋ยวก็ตายตายกันหมดแล้วเราก็ตายเขาก็ตาย ถ้าใจเราดีมีความสุข มีความสงบ เราอยู่ก็มีความสุข ตายไปเราก็มีความสุข แต่คนประเภทที่ชอบนินทาต่อว่าด่าทอผู้อื่นอิจฉาริษยาเพ่งโทษโพธนาติเตียนผู้อื่น คนเหล่านี้มีชีวิตอยู่ไปก็ไร้ซึ่งความสุข ตายไปก็มีความทุกข์อีก เพราะจิตลักษณะนี้มันคือจิตที่สั่งสมขยะ ก็คืออารมณ์ฝ่ายลบที่เก็บสั่งสมมาตลอดทั้งชีวิตอ่ะ ส่วนใหญ่บุคคลเหล่านี้ตายไปก็ลงอบายภูมิกันหมด ไม่เปรตก็อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานและก็สัตว์นรก เพราะจิตสุดท้ายมันนำไปเกิด จิตสุดท้ายเป็นยังไงก็จะนำไปเกิดตามที่มันสั่งสมเอาไว้ ฉะนั้นจริงๆแล้วคนเหล่านี้น่าสงสาร อย่าเอาใจดีๆของเราไปเสียเวลา รักษาไว้ เจริญพร เจริญธรรม